เลยอยากได้บ้านทรงนี้แบบนี้ปริ้นออกมาปริ้นออกมาแปะนะคะแล้วเขียนต้องเขียนประกอบการแปะนะคะแล้วต้องมีเวลาบอกด้วยนะภายในเข้าใจนะคะไม่ต้องเขียนวันที่ก็ได้ค่ะแต่จริงๆเวลาเราไปเรียนเขาให้เขียนวันเดือนปีเลยนะแต่ครูไม่เขียนเพราะครูไม่ชอบกดดันตัวเองแต่ใครอยากเขียนก็เขียนแต่ครูไม่เขียน ครูจะเขียนแค่ว่าภายใน5ปีภายใน1ปีแบบนี้ค่ะเพราะครูไม่ชอบกดดันตัวเอง เสร็จแล้วค่ะเราก็แปะสิ่งที่เราอยากได้บ้านรถกระเป๋าใครอยากได้อะไรที่นอกเหนือจากของที่อยากได้เขียนไปเลยต่อไปอันที่4สิ่งที่คุณอยากไปสถานที่ที่คุณอยากไปมาก นะคะ4นะจดไว้นะ4ที่ที่คุณอยากไปยุโรปอยากครูอยากไปไหนได้ไปหมดแล้วทุกคนยังเหลือมันดิฟอันเดียวที่ยังไม่ได้ไปอันนี้พูดเรื่องจริงกระดาน2กระดาน2เหลือมันดิฟที่ยังไม่ได้ไปที่เหลือเขียนหมดแล้วเดี๋ยวกระดาน3จะเขียนว่าไปยุโรปนะคะเพราะจริงๆอ่ะทุกคนเอาพูดจริงๆนะส่วนตัวแล้วเป็นคนไม่อยากไปแต่ตัวแทนเยอะทีมงานเยอะอยู่ยุโรปอยู่เยอรมันอยู่อังกฤษอยู่ไหนก็เลยจะต้องไปแบบใจสบายด้วยนะไม่ได้ไปแบบฝืนนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขียนเมื่อก่อนไม่เขียนกระดาน1 2ไม่เขียนเลยทุกคนเพราะไม่ชอบไปไม่ชอบเดินทางไม่ชอบนั่งเครื่องนะคะแต่ตอนนี้ใจสบายก็คือแบบทีมงานอยู่เยอะ ให้เอารูปที่คุณอยากไปนะคะรูปยุโรปรูปอังกฤษรูปกระเป๋าแบบว่าร้านขายกระเป๋าที่อังกฤษรูปแบบว่าโอ้โหไป <coughs> อะไรนะที่พี่บีไปมาน่ะ โรงละครอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณชอบ คุณ search แล้วเอามาแปะแล้วเขียนเลยว่าคุณต้องได้ไปภายใน1ปี ฉันไปที่นี่แน่นอนแบบง่ายๆสบายๆภายใน1ปีนี้ภายใน5ปีนี้แบบนี้ค่ะแล้วอีกข้อหนึ่งอันสุดท้ายข้อ5สังคม สังคมรวมไปถึงสามีใครที่ยังไม่มีสามีอยากมีสามีทุกคนไป search เลยชอบสามีหล่อแบบไหนรวยแบบไหนนิสัยดีแบบไหน ที่คุณรู้ว่าคนนี้แม่งโคตรโคตรเลยอะนะคะถึงแม้คุณไม่รู้รากเหง้าเขาแต่คุณรู้แค่เป็นน้ำจิ้มว่าเขาหล่อเขาดีเขารวยเขาปังอะไรเงี้ยเอารูปเขามาติดนะคะอยากได้สามีที่เขียนด้วยนะรายละเอียด ฉันไม่ใช่อยากค่ะถ้าอยากก็อยากไปเรื่อยๆตลอดชีวิต ฉันได้สามีที่ หล่อ รวย เก่งดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรักครอบครัวรักพ่อแม่รักเมียรักลูกเป็นคนดีหาเงินเก่งเก็บเงินได้รักษาเงินได้รักษาทรัพย์ได้เขียนไปเลยรายละเอียดของสามีที่อยากได้นี่เรียกว่าสังคม2เพื่อนทุกคนฟังให้ดีฉันต้องการเพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรฉันต้องการเพื่อนที่ เราคุยกันเราปรึกษากันได้ทุกเรื่องฉันต้องการเพื่อนที่จริงใจกับฉันฉันต้องการเพื่อนที่เป็น ทุกคนอะไรที่คุณอยากได้เพื่อนดีๆเขียนไปเลยแล้วเอารูป เพื่อนที่มีเป็นคนที่เป็น10คนอะไรมาติดสมมติอยากได้เพื่อนดีๆแค่5คนเอาคนที่ยิ้มยิ้มแต่ไม่ต้องเอาเพื่อนจริงๆนะ รูปคนที่ยิ้มคุยกันแล้วเฮฮา5คนมาติดแบบนี้ค่ะหรือเพื่อนที่พากันนั่งสมาธิเอารูปของคนนั่งสมาธิ5คน10คนมาติดอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ข้อที่5เรียกว่าสังคมนะคะแล้วก็ เรื่องเกี่ยวกับ สังคมในหน้าที่การงานของคุณขอให้คุณได้เจอผู้บริหารดีให้เจอเจ้าของดีให้เจอเจ้าของบริษัทดีเพื่อนร่วมงานที่ดีมาเกื้อหนุนคุณอยากให้เจ้าของบริษัทผู้บริหารหรือว่าเพื่อนร่วมงานขอให้เขามาเกื้อหนุนเราขอให้เขาเมตตาเราขอให้เขามาเป็นเพื่อนแท้ของเราขอให้นี่คือสังคมข้อที่5เพราะฉะนั้นข้อที่5คุณอยากได้อะไรเขียนแล้วเอามาแปะติดแล้วการแปะทุกคนอย่างที่ครูบอกว่า ไม่จำเป็นต้องเอารูปที่คุณคนที่คุณรู้จัก นะคะหรือว่าไม่ต้องเอารูปครูรูปผู้บริหารหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เอารูปที่คุณไป search แล้วเป็นฝรั่งนั่งประชุมแล้วก็ปาร์ตี้กันแล้วมีความสุขแบบนี้มันจะเป็นการใส่ mindset